สวัสดีครับสำหรับวันนี้จะเป็นการรีวิวย้อนวันวานนะครับผม โดยผมได้เจ้าตัว PSP รุ่น สองพัน มาจากเพื่อน ซึ่งเขาแจ้งว่าเปิดไม่ติด คิดว่าแบตคงจะเสื่อม ก็เลยเขาก็เลยไม่ได้ส่งตัวแบตมาให้ด้วย ก็จะมีแค่ตัวเครื่องเครื่องเปล่าๆครับที่ได้มา นี่รุ่น สองพัน วงกลมจะเป็นอย่างนี้ ผมก็ได้ทำการซื้อของเพื่อจะเป็นซื้อตัวกระเป๋า ซื้อตัวสายชาร์จ จะเป็นสาย Data ด้วยในตัว เราก็ซื้อตัวแบตเตอรี่เทียบครับ ไซส์นี้จะเป็นของรุ่น PSP สองพัน กับ สามพัน แนะนำถ้าเกิดมีแบตแท้อยู่ใช้แบตแท้ดีกว่าครับ อันนี้ผมมาลองเปิดดูเฉยๆครับผมสำหรับรูปร่าง PSP นะครับผม แต่ก่อนเนี่ยผมก็เคยใช้เล่นพวกเกมปังย่า แล้วก็พวกเกม Monster Hunter ครับ โอ้เป็น สิบ ปีละ เหมือนได้ย้อนวันวาน จะเป็นโลโก้ PlayStation อยู่ตรงนี้ มีปุ่ม L ปุ่ม R แล้วก็มีปุ่มหลายปุ่มครับผม นี่ปุ่ม Home เพิ่มเสียงลดเสียง ตรงนี้บาร์โค้ดมันหายไปแล้ว ผมจำได้มันจะมีตัวบาร์โค้ดอยู่ อันนี้ด้านหลังนะครับ วงแหวนนี่ถ้าเกิดเป็นของรุ่น สามพัน วงแหวนมันจะเล็กกว่านี้หน่อยหนึ่ง อันนี้จะเป็นที่ใส่แผ่น ยู เอ็ม ดี ตรงนี้ ด้านบนก็จะเป็นพอร์ต ยู เอส บี ครับ ปุ่มเปิด Wireless แบตเตอรี่ใส่ตรงนี้ นี่ครับผม ดูเครื่องนี้ของปี สองพันเก้า น่าจะซื้อจากร้าน เน็ต Project โอเคครับผม ลองเอาแบตใส่ดูนะครับ ผมลองเทสแล้วแหละ คือแบต แบตเทียบอะที่ผมได้มา มันใช้เล่นได้ประมาณชั่วโมงนิดๆ อาจจะเป็นของตกรุ่นหรือเปล่า ไม่แน่ใจเหมือนกัน นี่ ใช้งานได้ครับผม ตามปกติ ตัวโลโก้ ไอ้ตัวภาพพื้นหลังจะเป็นของเกมมอนฮัน แต่ก่อนชอบเล่นมาก เฟิร์มแวร์เครื่องนี้ก็จะเป็น น่าจะเป็นตัวล่าสุดละ